ครับสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ สวัสดี เอฟ ซี ชาวเครื่องเสียง ชาวเครื่องไฟทุกคนทุกท่านครับผม วันนี้มีโอกาสดีครับ ได้มาเยี่ยม สำนักงาน หรือว่าโกดังของนี่ครับ Infinity Music โอ้วันนี้มาไกลเลยครับมงคลซาว โอ้นี่ก็เป็น ซี เอ็น ซี เนาะ ตอนนี้ ทีมช่างกำลัง ติดตั้ง ดอกครับเพื่อลูกค้า ที่ซื้อดอกไปเอ้ยซื้อตู้อาจารย์ อ่า Infinity Infinity ไปครับ ก็ได้เอาดอกเอาอะไรมา พร้อมที่จะส่งงานครับ โอ้ โอ้อย่างสวยไหม นี่ครับ เทอร์โบแปรผัน โอ้ ตัวนี้เป็นแฝดสามครับพี่น้อง เพิ่งลงสีครับ เดี๋ยวไปทักทาย อา อาจารย์หน่อยครับ อาจารย์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีทีมงานช่าง สวัสดีบังดามินดี้ครับ
สวัสดีกันไปสวัสดีกันมา
<laughs> โอ้ สวัสดีกันทั้งวันครับวันนี้ <laughs> โอ้ ตอนนี้ทีมช่างกำลัง ต่อสายครับ โอ้
เนี่ยเมื่อวานก็ไม่ได้สองครั้งเอาสองเลยมา
เดี๋ยว
สีกอยดิ เวลามันเหงื่อแตกเยอะๆมันเป็นอย่างนี้แหละตลอด
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
พี่เป็นเจ้าของตู้นี้ใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าถ้าทำตู้ต้องทำตู้อยู่ในห้อง
ซื้อไปกี่ใบครับ
เหงื่อเหงื่อเหงื่อไม่ต้องเตะไง
ไปซื้อแล้วละสองใบ
ซื้อไปแล้วสองใบ
ใช่
อ๋อ แล้วมาเอาอีกสองใบ
ครับผม
โอ้โห
สันนี่
น่าน่าจะไม่ธรรมดานะครับนี่ ซื้อไปแล้วต้องกลับมาซื้อใหม่อีกครับ โอ้ย
ต้องลองพี่ของก็ดีจริง่
เอ อ พี่อยู่ที่ไหนครับ
แถวบ้านตะแสงครับตำบล
ตะแสง
ตำบลตะแสง
ตำบลตะแสง
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
อำเภอเมืองสุรินทร์ อ๋อ ตะแสง เจิงจับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมอ๋อ อู้ วันนี้ก็เลยยก power ยกดอกยกอะไรมาใส่เลย
ใช่ ใช่ครับผม
โอ้โห จวดมากครับ ดอกของอะไรครับนี่
เอเทคนิคครับ
เอเทคนิคกี่นิ้วครับ สิบแปดนิ้วนะ
พันพันสองร้อยบาท
โอ้โห
พันสองร้อยบาท ร้อยสี่นิ้ว
อ๋อ ปกตินี่เล่นเครื่องเสียงนี่เป็นเวทีหรือว่าอะไรครับ หรือว่า
เป็นธรรมดาเปิด
เอาเครื่องไฟ อ๋อ
อ่ะ
เจิงจาตะแสงชื่อทีมงานอะไรครับ
ชนสาว
ชนซาว
ไปหนึ่งอย่าง
อ๋อ ชนซาวครับ โอ้สุดยอด
แต่มันได้คุณภาพครับเสียงขึ้นมา
มัน
โอ้
ชมเยอะเกิน
ชมเยอะเกินกดดัน
ไม่แกะมาแบบนี้แล้ว
แล้วก็ทำช้าไม่ได้มันก็ต้องทำมันต้องทำ
โอ้ช่างมือสั่นแล้วพี่น้อง <laughs> เหี่ยวถอนแล้วครับ เดี๋ยวสักพักมีเสียงครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้อง เอฟ ซี มาฟังเสียงอ่า อะไรนะเทอร์โบแปรฝันโอ้เทอร์โบแปรผัน นี่ วันนี้ต้องขอบคุณครับช่องใหญ่ครับบังดำอินดี้
มาด้วยกันตลอดนะ
มาด้วยกันตลอด <laughs> เดี๋ยวผมพาเดินชม โรงงานของ Infinity ก่อนครับ ว่าในโรงงานนี้แกมีอะไรบ้าง อุ้ยนอนสบายแท้ ไอ้ขาว <laughs> เด็กเหกนาเจียเหรอ โอ้ อู้เครื่อง ซี เอ็น ซี ครับพี่น้อง โรงงานนี้ ใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ตัดไม้ครับ โอ้แบบนี้แกะสลักแกะอะไรนี่สบายสบายเลยครับ โอ้ สุดจัดเลย อาจารย์เดี๋ยวขอถามสัก คำถามได้ไหมครับ
ครับผม
อ่าเทอร์โบแปรผันนี่หมายความว่าว่ามาจากไหนว่ายังไงครับที่ว่าเทอร์โบแปรผัน
อ๋อ มัน หน้ามันเหมือนเทอร์โบอะครับ
อ๋อครับ
อ่า แล้วทีนี้เราก็ แต่ก่อนมันจะเป็นหน้าโค้งก่อนจะเรียกเทอร์โบใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็ทำหน้าโค้งเราก็ให้เกียรติเจ้าของสูตรที่ว่าเขาทำหน้าโค้งมา
อ๋อ ครับผม
ก่อน
ครับ
เราก็เลยตั้งชื่อเป็นเทอร์โบ
อ๋อแต่ก็ภายในสูตรก็ของอาจารย์คิดเอง
ใช่ครับก็เลย
ก็เลยมาเป็นเทอร์โบแปรผัน
ใช่ครับ
อ๋อครับนี่ครับ
เราให้เกียรติเขาครับ
ครับผม นี่ครับตามนี้ครับ
ก็มีเจ้าเดียวที่ ตั้งแต่แรกที่ทำหน้าโค้งมาเขาก็เรียกเป็นเทอร์โบ
อ๋อครับ ก็เป็นที่มาของชื่อเทอร์โบแปรผันครับ นี่ก็เป็นรุ่น อะไรนะ ไอ เอ็น เอฟ ก็คือย่อมาจาก
Infinity
Infinity
ครับ
หนึ่งแปดสอง
ครับผม
ก็ย่อมาจาก
สิบแปดสองดอก
อ๋อสิบแปดนิ้วสองดอกครับ
ครับผม
โอ้ ถ้าตัวนั้นก็เป็น
หนึ่งแปดสามครับ
หนึ่งแปดสามก็คือสิบแปดนิ้ว
สามดอก
สามดอก
ครับผม
โอ้ ก็เป็นง่ายๆเลยครับ หลักการไอ้ ที่
ถ้าเป็นตู้เดียวก็หนึ่งแปดหนึ่งครับ
ตัวย่อมาเนาะ หนึ่งแปดหนึ่งอ๋อ ก็คือตัวท้ายก็คือ จำนวนดอก
จำนวนดอกครับ
อ๋อ ตัวหนึ่งแปดก็คือสิบแปดนิ้ว
ครับผม
ถ้ายี่สิบเอ็ดนิ้วก็คือ
ยี่สิบเอ็ดก็
สองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองอ๋อ
สองหนึ่ง ครับ
นี่ครับที่มาของตัวย่อของ เทอร์โบแปรผัน อาจารย์เทอร์โบแปรผันนี่เหมาะกับเน้นไปแนวไหนไหมครับหรือว่าเหมาะทุกแนวหรือว่ายังไง
ก็มัน ตอบโจทย์ได้ทุกความถี่อยู่ครับ
อ๋อก็คือแนวเครื่องไฟก็ได้เนาะ
ความถี่ ครับผม
แนวสดก็ดี
สดก็ได้ครับผม
อ๋อ
คือ มันตอบโจทย์ได้ทุกย่านความถี่ครับคือนุ่มก็ได้แข็งก็ได้
ครับ อ๋อ แล้วราคานี่มียังไงเท่าไหร่บ้างครับ
ก็ ตัวท็อปผมนี่ใบสี่พันห้าครับ
ตัวท็อปตัวเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อตัวท็อปใบละ สี่พันห้าร้อย เนาะ
ครับส่วนตัวนี้ก็
ตัวสามดอกนี่
ตัวแปดสามนี่ก็ เจ็ดพันห้ามือจับไม้แต่ถ้ามือจับเหล็กก็เจ็ดพันเจ็ด
เจ็ดพันห้าร้อย อ๋อ
ตัวนี้ก็ ถ้าเป็นสเปคตัวนี้
ครับ
ห้าพันเจ็ดครับ
ห้าพันเจ็ดร้อย ก็คือสองดอก
ครับ
อันนี้ตะแกรง
ตะแกรงฉีกครับ
ตะแกรงฉีกเนาะถ้าตะแกรงปั๊มก็คืออีกราคาหนึ่ง
ก็ประมาณหกพันกว่าบาท
อ๋อครับ โอ้ โอ้ดูครับใส่ดอกนี่ต้อง ดูดฝุ่นให้เลยไหม ทำความสะอาดให้อย่างดีครับ อ่ะตอนนี้ก็ประกอบดอกเรียบร้อยครับพี่น้อง ชุดที่เราจะลองก็คือ สองใบครับ สองใบใบละสองดอกก็คือเท่ากับสี่ดอกครับ ส่วนเสียงกลางก็เป็นตู้อเมเจอร์ครับลูกค้าเอามาเองเนาะแต่ไม่ใช่ ไม่ใช่ดอกของอเมเจอร์ครับ อ่าเป็นดอก สามร้อย บี เอ็ม ครับ ตู้เสียงกลางนี่ เดี๋ยวเราตามไปดูคุมพลังกันครับ
อ่ากล้วยนะ
นะ ฮะมันตราจ้ะ
โอ้โห
ตรา
คิงมันจะต้องแต่งตัว
อาจารย์นี่วันนี้ใช้ตัวไหนครับ power
เป็นของเป็นของพี่เขาครับเป็นของลูกค้าครับ
อ๋อของลูกค้าเอามา
ครับห้าพัน
โอ้วอเทคห้าพันขับโลใช่ไหมครับ
วอเทค ครับใช่ครับ
แล้วตัว สองพันสี่นี่กลางแหลม
ครับผม
อ๋อแล้วชุด mix ชุด cross ล่ะครับใช้ตัวไหนครับอาจารย์
เป็นมารานี่ครับกับเป็นไมดัส
อ๋อ
ไมดัส
นี่ครับ มารานี่ กับไมดัส เอ็ม อาร์ สิบสอง เนาะ
ครับ
โอ้ อ๋อนี่ของอาจารย์เหรอครับ
อ่านี่นี่ของอยู่ที่นี่ครับ
อ๋อ
นี่เป็นของพี่
โอ้สุดยอดเลย มีกี่แท่นครับทั้งหมดวอเทค
เลยวิชาทุ่มตัวหนู
วอเทคห้าแท่นครับ
ห้าแท่น
ครับผม
โอ้
ห้าพันสองสองพันหกหนึ่งสองพันสี่สองครับ
โอ้โห วอเทคทั้งระบบเลย
ใช่
<laughs> โอ้
อืมร่างข้อหมดตัวมั้ง
เจอมวยแล้วพี่น้องวันนี้ <laughs> ก็แล้วแต่คนชอบครับ นี่ก็เป็นทับ เก้าพันสอง โอ้
เมนูเตะเมนูเตะเอง
ไงวะ
สวยจัดเลย
เอ๋ อันนี้ซาจะได้เลยได้
แต่ ที่เราใช้งานวันนี้ก็คือนี่ครับชุดนี้ครับ
ซาจะได้เลยนะเดี๋ยวต่อสู่
เป็น Vortex ห้าพัน อาร์ เอ็ม เอส ขับบีทครับ
ไง
ก็ข้างละ
เมนูลองล้างดู
สองดอก แล้วก็
ล้างของนี้
เจ้า Vortex สองพันสี่
มา
ขับกลางแหลมครับ
เมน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 ดีเออ นี่ ไอ้ตัวนอกได้สนอได้
เดี๋ยวมารอฟังเสียงกันครับพี่น้อง
หมดเลยแพงเลย
โอ้ อาจารย์คิงก็มาครับอาจารย์สวัสดีครับ
คนดังอีกหนึ่งคนครับ
โอ้
ดังเต้นไหนเนี่ย
เอฟซีเอฟ ซี อาจารย์คิงเลยครับเนี่ย
โอ้สุดยอด
หิวเหล้าจังเลย
นี่เอ๊ะ
เย้
มาถึงก็ถามหาแต่
อืม
ยังว่าเลย
อืม
เอ้ยวันนั้นไปทำอะไรกับเตือของอาจารย์โก้
อ๋อ ไปทำนิดๆหน่อยๆ
เนี่ย
เย้ไม่ธรรมดาเนี่ย รู้จักอาจารย์ผมรู้จักอาจารย์คิงตอนเขาไปทำเครื่องให้ทำตู้ให้อาจารย์โก้นี่แหละ
ครับผม ครับรีวิวกันอย่างนี่
ทีนี้ที่นี่นะ
ลองอย่างเออ
นี่กำลังจะลงครับอาจารย์รออาจารย์มาก็ลง
อีรอทำไมผม
ต่อ ต่อรออาจารย์คิงมาตัดริบบิ้นแล้ว
นี่
เออ เร็ว
อ่ะ
คนดังคนดังครับอาจารย์คิง
สีสันเล็กๆน้อยๆครับ
เราอยู่ที่โรงงานทำผลิตตู้ลำโพงนะครับ Infinity
มาแรงนะครับ
อีไปตามเขามันไปตามเขาทำไม
ไม่ครับมันมันมีจุดที่ขายด้วยพอดีครับแล้วก็
อ่า
อ๋อมีมีจุด
ผมเชื่อว่าความสามารถผมไม่ไม่ใช่แค่นี้
เย้
เนี่ย
มึงมึงจานมึงมึง
ครับการออกแบบแล้วก็เสียงก็
จัดไป
ดีแน่นอนนะครับ
จัดไปจัด
เนี่ย
คอยติดตามดูแล้วกันนะครับเพราะว่า
ไปอาจารย์ อ่าฝาก เอฟ ซี ด้วยแล้วกันครับ
ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
อืม
นี่ อาจารย์
เป็น
แต่ราคาก็ยังไม่รู้ใช่ไหมอาจารย์
คิงนะครับ
ราคาก็ยังไม่แน่ชัดนะครับ
อ๋อต้องดู
เพราะกำลังศึกษาเรื่องดอกเรื่อง
ครับ
กำลังคิดว่าจะเอาเกรดไหนดี
network ด้วยครับ
โอ
ครับ อุปกร้ณ์เกรดตัวไหน
เอา
network network ก็จะคิดเองทำเองครับ
โอ้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวรอชมนะครับรอชม
จะเป็นอย่างนั้นนะ ครับผมรอชมติดตามด้วยนะครับฝากติดตาม
ต้องให้บองดำไปรีวิวด้วยไหม
มาที่นี่เลย
<laughs>
เดี๋ยวจะทำที่นี่เลย
อ๋อทำอยู่นี่เนาะ
ครับผม
โอ้
อ่ะเดี๋ยวบองดำจะมาอีกรอบแล้วกัน
ได้ครับ
ถ้าตู้ออกจากนี่นี่ก็คือ
มาชมผลงานของอาจารย์คิงนะครับ
งาน ซี เอ็น ซี ทั้งหมดครับพี่น้อง
เอาผิดสีแล้วอาจารย์
มันไม่มี
กำลังเซตระบบอยู่ครับพี่น้อง
D J Jeff.
This is D J Jomar of Lawaan Antique.
Closer, give you all my love. If you treat me right, baby, I'll give you everything. My last made me feel like I would never try again. But when I saw you, I felt something I never felt. Come closer, I'll give you all my love. If you treat me right, baby, I'll give you everything. Talk to me. I need to hear you need me like I need you. Fall for me. I wanna know you feel how I feel for you, love.
เทเราไปคืนละพันห้า
อ่ะตอนนี้ทีมงานกำลัง
โอ้
ลองเสียงกลางอีก
ก็
อของแบรนด์
ถ้าเป็นคืนเดียวไอ้ต้องเมาไอ้
Infinity ครับ
ไอ้นี่กินคืนเดียว
เอาเมเจอร์ลงก่อนครับ
มาเราฟังเสียงกลางของอาจารย์ทับบ้างนะครับแบรนด์ Infinity
เออแต่บีล็อกบี้
ก็เป็นฮอนโหลด ต้องรอฟังครับ
เออ
นี่เป็นหนึ่งคูณหนึ่งเนาะ
งานห้าวันเลี้ยง
ใส่กี่ใบครับจานเนี่ย
กินเยอะกว่านั้นก็ไป
ใส่สาม
สามใบป่ะ อ๋อเอาขึ้นสามใบครับก็สามดอกครับ
ดุ้งปลาว่ะจับหน้าเลยบ่
มาเล่มดู แอมปี้ปะ
แลมปีร์
ไอ้เบอร์โจนากับอี
เป็นน้องเรื่องห้องบอก
อีคนดังเนาะกับเรา ไปแล้วไอ้
ไม่รู้
โจโจมอง
เอา
เอ้ยอย่าสิกลางนะนะครับใส่สองหรือสาม
สามเลย
เฮ้ย
ตัวนี้ไม่มีแหลมนะ
ฮะ
ตัวนี้ไม่มีแหลม
ไม่มีแรมไม่เป็นไรเอาแรมสองตัวพอ
<laughs>
เอาลอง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 เทียบเสียงครับ
เจาะเนี่ยยางก่อน
เอาดอกคนละอย่างวะ
ย่อมาเทียบเรียงเลย
โอเคดี
ดอกของอะไรครับเนี่ย
เอ
เอส เอ ครับ
เอกับ
เอส เอ กับ บี เอ็ม
ยัง คนละรุ่นเลย
โอ้
รุ่นละรุ่นละใบ
รุ่นละไป อ่ะ นี่เลยเขาถึงเรียกว่าคนผสมเสียงครับ
สองทางกับสามทาง
โอ้อันนี้สามทางวะอาจารย์
สามทางครับ
โอ้ตัวนี้สามทางครับ โอ้ เอส เอ นี่ครับ เอส เอ เดี๋ยวเรามารอฟังกันครับผม อ่ะตอนนี้ก็เปลี่ยนมาใช้เป็นทาร์ปขับเบสครับแล้วก็ไมโครเทคขับกลางแหลมครับอันนี้เป็นสามทางครับใช่ไหมครับ สามทางนะจ๊ะ
สามทาง
นี่ครับ เดี๋ยวมาฟังน้ำเสียงทาร์ปกันบ้างครับพี่น้อง ไป
My last made me feel like I would never try again. But when I saw you, I felt something I never felt. Come closer, I'll give you all my love. If you treat me right, baby, I'll give you everything. Everything, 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 everything.
จัดครับน้อง
Talk to me. I need to hear you need me like I need you. Fall for me. I wanna know you feel how I feel for you, love. Like I'm out of my mind, 'cause I can't get enough. Like I'm out of my mind, 'cause I can't get enough. Like I'm out of my mind, 'cause I can't get enough. Only one that I get my time, 'cause I got eyes for ya. Might make an exception for ya, 'cause I've been feeling ya. Think I might be out of my mind. I think you everything.
สาวกลองสดครับพี่น้อง เบสมาเต็มๆเลยพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่ประมาณ สามสิบเมตรครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์พับด้วยนะครับ ที่ให้มาเยี่ยมเยือนโรงงานนะครับอาจารย์ติดต่อตู้ลำโพงของอาจารย์ได้ทางไหนบ้างครับ
ครับ มิตรซาวเอ็นไลท์เลยครับผม
มิตรซาวเอ็นไลท์อย่างเดียวเลยเนาะติดต่อโดยตรงเนาะ
ครับผมครับผม ครับผม
ครับเดี๋ยวอาจารย์มิตรก็จะ ส่งซิกมาทางนี้เอง
ครับผม
<laughs> ใครสนใจตู้ลำโพงของอาจารย์นะครับ ติดต่อทางมิตรซาวเอ็นไลท์นะครับ Facebook นะครับ ขอบคุณขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวขอบคุณเจ้าของตู้ลำโพงด้วยครับ ที่วันนี้ได้มาเจอกันนะครับผมอ่ะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอครับ น้ำเสียงก็ได้ฟังกันไปแล้ว สำหรับวอเทคกับทาร์ปก็ แล้วแต่คนชอบครับ นี่ครับฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งแบรนด์ สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับพี่น้อง
บัตร
ไม่ได้ไหมนะ
บัตร จำรถ